สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหนูก้อยพาแซ่บจ้ามื้อนี้ได้หยังคะ ข้าวปุ้นค่ะ ข้าวปุ้นซาว ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกข้นๆเลยค่ะมื้อนี้บ่ใส่น้ำหลาย เพราะว่าสิบ่ค่อยซดปานใด สิซาวแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียวเลย ใส่ผักนำเด้อค่ะ ผักก็มีอ่า ผักชีลาว ถั่วลันเตา กับมะระคือเก่าล่ะค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันเลยจ้ะ อืมบ่เว้าหลายยายห่าง ซาวเข้าไป ม้วนเส้นคือเก่าค่ะ สองมือ ขออนุญาตใช้สองมือคือเก่านะคะ อืม อืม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  แซ่บค่ะ ใครมีผักบุ้งลวก คะน้าลวก ใส่ไปนำ อืม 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 แซ่บ อืม อืม มีแคบหมูนำด้วยค่ะ แคบหมูพันเส้น เส้นพันแคบหมู อืม ค่ะ แซ่บ นัว อืมนัวค่ะ อืมผักชีลาวคือเข้าแท้ ผักชีลาวกับพันข้าวปุ้นเข้ากันคัก อืม อื้อหือ โอ้ย โอ้ย อืม อืม อืม